กับทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็เข้าป่าพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่า มาเบิ่งนำกันว่าจะเห็นได้บ่เนาะ เนาะ จุดหมายของเราไปทางพุ่น อาวุธคุบไก่ มัก เอาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมานบ่ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงละ ชมนกกินไม้ ชมนกกินไม้พี่น้อง เบิ่งหอย หอยเงี้ยเมื่อยกันนะเอาเด้อ พี่น้องโอ้โหกันนะ หอยใหญ่เลย โอ้เมฆหลายเด้อ นกพี่น้องเอ้ย นกหลายเลย เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บนกพี่น้องเอ้ย นกมาตกลงใต้พี่น้อง แล้วลงมา เรามาเก็บนกกัน โอ้นก สงสัยตัวนึงยันกระโจนไป ไม่ขนาดแล้วด้วย หาอะไรก็บ่เห็นนะ ลองว่างัน เล็บ เล็บเงินเมื่อยขึ้นพี่น้อง โอ้สวย โอ้ อยากขึ้นใหม่ มื้อแลงเอาดักแล้วสิได้ยิงเอานะ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เติบเลย ขึ้นมา อยู่กงนั้นบ่ พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมไปนำกัน ดักก็ไม่พี่น้อง ตอนนี้บ่ทันมีหยังมาเนาะพี่น้อง หมดเคิม แมงก็หลาย พี่น้องเอ้ยติดตามไปนำกัน โอ้แมงมีหลายพี่น้องเอ้ย ใหญ่บอลใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวบ่ไหว บ่ไหวแมง นี่มาดักกระหอกทางพี่ พี่น้องเอ้ย กำลังสิเดินทางไป จอบเบิ่งเบิ่งเดือ เทื่อลิงเข้า มันก็มาดักกระหอกอยู่กกไห้มันบ่มาเนาะ ตัวมันใหญ่เลย เอาไปกันพี่น้อง จับกุมมือเดือพี่น้อง เดือเดือก็หอกเขา ผมไม่นักกันอาชิมัน พี่น้องเอ้ยบ่ไหวละเดี๋ยวเฮาสิกลับก่อน เอาบ๊ายบายจบคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้มันบ่หมานพี่น้องเอ้ย เอาโอกาสหน้าเดี๋ยวสิ เฮาสิพาทุกคนมาใหม่ บ๊ายบาย